สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สกนช จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และศึกษาดูงานของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง หรือกบน.ณ โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ศรีราชา บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ เสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการบริหารจัดการพลังงานแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นทางการผลิต กระบวนการกลั่นน้ำมัน จนถึงกลไกการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
เป้าหมายในการดำเนินงานในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ 1 ในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงและสำนักงานนะคะ 2 ก็ในเรื่องของการศึกษาดูงานของกิจการโรงกลั่นน้ำมัน ซึ่งจะได้เห็นภาพจริงนะคะ และก็กระบวนการต่างๆในการดำเนินการทำให้เรามีความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการมากขึ้น สามารถดำเนินการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะประโยชน์ในการดูงานครั้งนี้นะคะ สามารถนำไปพัฒนาต่อยอด เพราะว่าเราได้เข้าใจในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะ แล้วก็ในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานนะคะ เพื่อเราจะได้ไปพัฒนาในเรื่องของการดำเนินการของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ได้สอดคล้องกับบริบทในความเป็นจริง
ภายในกิจกรรม ผู้แทนคณะกรรมการกบน.ได้รับฟังการบรรยายเกี่ยวกับกระบวนการผลิตน้ำมัน ตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนการผลิต ไปจนถึงการบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์เพื่อให้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิง ถูกส่งต่อถึงคู่ค้าอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมืออาชีพ นอกจากศึกษาดูงานด้านพลังงานแล้ว การไปดูงานในครั้งนี้ คณะกรรมการกบน.และสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ยังได้ร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคม โดยมอบอุปกรณ์อุปโภคบริโภค และสิ่งของจำเป็นแก่เด็กๆ ณ สถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจังหวัดชลบุรี เพื่อส่งต่อพลังแห่งการแบ่งปัน และสร้างรอยยิ้มให้กับเยาวชนในชุมชน กิจกรรมครั้งนี้เป็นการสะท้อนความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชน ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านพลังงาน ควบคู่กับการสร้างคุณค่าที่ดีขึ้นสู่สังคม